kabilla สู้ๆพรึบนะครับ อ่า ดันทีม วีแกนต่อเลยนะครับ เพิ่มแบบ อ่า โจ๊กซาร์ตึงกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Summoner Cast นะครับ สำหรับเทปนี้เองก็เป็นเทปสำหรับคนอกหักนะครับ ที่เปิด scroll แสงมืดแล้วได้ สาม ดาวนะครับ เช่นผมเป็นต้นนะครับอ่าสำหรับวันนี้เราจะมาพูดกันถึงตัว kabilla นะครับ หรือว่าฮาปี้แสงนะครับ ซึ่งหลังจากที่ผมปั้นแล้วใช้ไปแล้วเนี่ย เธอเนี่ยเฮ้ยมีประโยชน์มากนะครับ base speed ของเธอนะครับที่สูงที่สุดในเกมนะฮะแล้วก็ skill ของเธอที่สามารถที่จะดัน Attack Bar ของเพื่อนในทีมได้เนี่ยก็เป็นตัวสำคัญตัวหนึ่งเลยที่จะทำให้ทีม Arena ของเราเนี่ยสามารถทำ combo ทีม speed ได้ค่อนข้างดีมากนะฮะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับ kabilla หรือว่าฮาปี้แสงนะครับ ตัว base stat ของเธอนะครับณเลเวล สี่สิบ นะฮะ ตอนนี้ผมเล่นถึง สามสิบเจ็ด แล้วนะครับ แต่พอถึง สี่สิบ แล้วเนี่ย เอช พี ของเธอจะตกอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันสี่ร้อย นิดๆนะฮะ แล้วก็ ตัว stat ที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคือ Attack นะฮะ ใน monster สาม ดาวด้วยกัน Attack ของเธอจะอยู่ที่ เจ็ดร้อย กว่าๆเนาะ ก็ถือว่า พอใช้ได้ ส่วนตัวที่เป็นไฮไลท์ของเธอเนี่ย ตัว stat สำคัญก็คือ Speed Base Speed นะครับ ซึ่ง Base Speed ที่อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ย จะได้มาก็คือต้อง Awaken เธอด้วย ก็คือจากเดิมที่เป็น ฮาปี้แสง พอ Awaken เสร็จแล้ว Speed ก็จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ นะฮะ ซึ่งตัวนี้เนี่ย Base Stat ตัวนี้สำคัญมากนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเอาไปใช้กับ Rune Swift แล้วเนี่ย ก็จะได้ ตัวโบนัสจากตัวโบนัส Speed จาก Rune Swift มากขึ้นไปอีกนะครับ อ่ามาดูที่ skill กันนะครับ skill ของ kabilla นะครับผมท่าแรกนะครับ Rat Hunt นะครับล่าหนูนั่นเองนะฮะท่านี้คือโจมตีศัตรูหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ มีโอกาสที่จะทำให้ศัตรูติดเกราะแตกสอง turn นะครับ มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะหลังจากที่อัพเต็มก็คือว่าจะมีโอกาสเพิ่มเข้าไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับผม อ่าแล้วก็ base โจมตีของมันเนี่ยจะอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับของ base damage แล้วก็ลบไปอีก ยี่สิบ นะฮะท่าที่สอง Crow Hunt นะครับล่ากานะครับอันนี้ก็คือจากที่ผมใช้มาเนี่ยมันนับดูน่าจะสักประมาณ สองถึงสี่ ครั้งนะครับโดยแต่ละครั้งเนี่ยก็คือมี base การโจมตีอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม แล้วก็หลังจากที่อัพเต็มนะครับท่านี้ cooldown จะเหลือแค่สอง turn ซึ่งเร็วมากเลยทีเดียวนะฮะ ท่าที่สาม Alert นะครับท่านี้เป็นท่าไฮไลท์นะฮะเป็น skill สำคัญของ kabilla นะครับก็คือจะเป็นท่าที่เอาไว้สำหรับ เพิ่ม Attack Bar ของทีม สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็จะเพิ่มโล่ป้องกัน Critical ให้ด้วยนะครับสาม turn ซึ่งอันนี้ก็มีประโยชน์มากในการที่จะป้องกันไม่ให้ทีมเนี่ยโดน Critical ตายนะครับ หลังจากที่อัพเต็มแล้วเนี่ยก็คือจะลดจากห้า turn มาเหลือสาม turn ซึ่งเร็วมากเลยทีเดียวนะครับผม อ่าหลังจาก Awaken แล้วอย่างที่เล่าให้ฟังนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากของ kabilla คือ Attack Speed ของเธอก็จะเพิ่มขึ้นมาอีก สิบห้า นะครับผมสำหรับ rune ของ kabilla นะครับก็คงหนีไม่พ้น Swift นะครับผมเพราะว่าด้วย base speed ของมันที่มากแล้วเนี่ยจะทำให้ rune Swift เนี่ยมีผลกับมันค่อนข้างมาก และจุดประสงค์หลักในการใช้ kabilla คือต้องการให้มันเปิดก่อนด้วยนะครับก็คือสำหรับ rune เนี่ยจะเป็น Swift นะครับถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้เป็น Swift กับ Revenge นะแล้วก็ให้ speed เยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ออฟลองก็เป็น speed หรือเป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์นะครับ หรือ Attack เปอร์เซ็นต์สำหรับคนที่ชอบวัดกันดาบเดียวเร็วๆนะครับ ให้จบไวๆนะฮะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็คือทุกๆช่องเนี่ยผมพยายามจะให้โบนัส speed เนี่ยขึ้นมาให้ได้มากที่สุดนะครับ เพื่อที่จะอ่าเพื่อที่จะ เริ่มมาตีก่อนเลยนะครับ เริ่มก่อนได้เปรียบนะฮะ ก็ทุกๆช่องก็คือช่องที่สองเนี่ยเป็น base speed อยู่แล้วนะครับ แล้วช่องที่เหลือก็คือเป็นโบนัส speed ถ้าเป็นไปได้ให้มี เอช พี เปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ อ่าช่องที่สี่เนี่ย rune ค่อนข้างจะน่าเกลียดเลยนะครับ เป็น เอช พี ดิบนะฮะแต่ว่ามี speed สิบสองนะฮะยังไม่เยอะ อนาคตคือคงเพิ่มจาก rate หรือว่าเปลี่ยน rune ชุดใหม่นะฮะเปลี่ยน rune เป็นเป็นชิ้นใหม่ให้ speed ให้ option ลอง speed มากขึ้น นะครับ ช่องที่สี่อ่าช่องช่องที่ห้านะครับ speed สิบสามสำหรับช่องที่หกนะครับ ก็เป็น rune ที่ผมค่อนข้างภูมิใจนะ เอช พี เปอร์เซ็นต์แล้วก็เป็น speed สิบหกนะฮะใช้ได้นะฮะแล้วก็ช่องแรกเป็น speed โบนัส speed สิบแปดนะครับ อ่าก็ถ้าเป็นไปได้นะครับ ถ้าเกิดว่า rune สวยจริงก็เป็น Swift กับ Revenge ก็ได้ เพราะว่าท่าแรกมันทำให้เกิดก่อแตกนะครับ ถ้ามันเคาน์เตอร์ได้นะครับผม ก็สำหรับการใช้ใน guild war นะครับ ผมก็จะใช้ kabilla ในการดันทีมนะครับผม ก็ในทีมที่ผมใช้ก็จะมีสลัดน้ำแล้วก็มังกรไฟนะครับไซรอสนะครับผมก็โดยทีมนี้ kabilla ก็จะเปิดก่อนนะครับ แล้วก็ดันสลัดน้ำให้มาใช้ท่าสามบวกธงสะบัดชัยนะครับ แจกก่อแตกและแจกก่อแตกให้ศัตรูและให้ดาบกับไซรอสนะครับ ก่อนไซรอสจะพ่นไฟปิดนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทีมนี้จะเป็นยังไงนะครับ อ่าก็เริ่มมาเสร็จปุ๊บ kabilla ก็จะได้เริ่มก่อนเลยนะครับ ก็ จากการเลือกทีมของศัตรูเนี่ยเราก็ต้องดูด้วยนะครับว่าเกรดของฝั่งศัตรูเนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะก็ถ้าเกิดสมมติทีมของศัตรูเนี่ยเป็นตัวที่ไม่มีโบนัส Attack Speed เนี่ยก็เราก็ไม่ต้องเครียดมากนะครับ อ่ามาเป็นไปตามที่คิดนะฮะแล้วทีนี้ก็คือพอสังเกตได้ว่าหลังจากที่ใช้ท่าสามไปแล้วเนี่ยก็คือทีมเราเนี่ยก็ Attack Bar จะเริ่มก่อนหมดเลย อันนี้ก็สบายละนะครับ เจ้าตัว เอฟริตมืดเองก็ไม่สามารถรักษาอาการก่อแตกได้ทันด้วยนะครับ อ่าป้องกันอิฟอิฟริตมืดนิดนึงนะครับ แล้วก็ ใช้ท่าสามไปเลย Fury Blade นะครับพ่นไฟปูดตูมเข้าไปอ่าก็หายไปแล้วนะครับอิฟริตมืด ทีนี้อ่าหลังจากที่ผ่าน ผ่านจากการโจมตีครั้งแรกไปแล้ว สมมติต่างว่าเก็บได้ไม่หมดนะฮะอ่าเดี๋ยวเรามาดูที่การโจมตีท่าท่าที่สองนะครับของฮาปี้แสงนะครับ ในกรณีที่ว่าสมมติว่าท่าสามเนี่ยเปิดไปแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำ damage ได้เท่าไหร่นะฮะตอนนี้คือติด buff attack แล้วก็อ่าศัตรูติดก่อแตกด้วยนะครับ ก็เยอะนะประมาณสักโอ้โหเกือบเกือบแปดพันทั้งที่ไม่ใช่สาย attack เลยนะครับ ทีนี้พอพัดลมอยู่ลำพังก็สบายแล้วนะครับ พัดลมอยู่ลำพังก็ไม่น่ากลัว แต่ถ้าเกิดว่ามันอยู่กันหลาย ๆ ตัวเราก็เห็นเลยนะ <laughs> น่ากลัวมาก อ่าเดี๋ยวเรามาลองกันอีกสักบ้านหนึ่งนะครับ ทีม speed ปะทะทีมไม่ speed นะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าฝั่งเขาได้ขึ้น turn ปุ๊บนี่คือจบกันนะครับ มาดูกัน อ่า เปิดก่อนได้เปรียบนะครับ อ่ามา กิ้งกิ้งก่อแตกเรียบร้อย ปุ้งทีนี้ก็ใส่ไซลอสกับพ่นไฟ Fiery Breath ถ้าหากินนะครับ ถ้าไม่มีท่านี้ก็หากินไม่ได้นะฮะ <laughs> อ่า Crow Hunt นะครับ เมื่อเมื่อตะกี้สลัดขนให้ดูแล้วนะฮะ เดี๋ยวคราวนี้ลองใช้ท่าแรกดูก่อนนะฮะ Rat Hunt นะฮะ ก็ท่านี้โจมตี base ก็ค่อนข้างแรงเหมือนกันนะครับ เหยียบโป้งเข้าไป โป้ง ก็ สี่พัน สำหรับที่ไม่ใช่สาย damage ก็ถือว่าใช้ได้นะ พอหากินได้นะครับ โอ้โห double turn รัวๆเลยทำไมทีเราไม่ติด extra เลยนะครับไซลอสก็ไปต่อนะฮะ ไซลอสได้ไปต่อ อ่า ทีนี้พอมันเวียนกลับมาอีกทีนึงนะครับ cooldown สาม turn ก็เร็วมากสบายละนะครับ สังเกตได้ว่า speed ของเจ้าตัว <coughs> ฮาปี้แสงเนี่ยก็เร็วมากทีเดียวนะครับ ส่วนหน้าที่ของมันเนี่ยผมว่ามันทำ damage ได้ดีกว่ากริฟฟอนลมนะ แต่ละท่ามัน base attack มันค่อนข้างเยอะ แล้วก็บางทีเนี่ยเวลาที่แบบสมมุติเราเราเปิดมาแล้วเราก็แบบใช้ combo อลังการใส่ใส่ศัตรูไปแล้วเนี่ยศัตรูมันก็มักจะเหลืออยู่ สองสาม ตัวอะไรอย่างเงี้ย เป็นโอกาสที่ทำให้ท่าสองนะครับทำงานได้ดี เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการใช้งานในทีม Arena กันนะครับ อ่าสำหรับใน Arena เองนะครับ ถ้า kabilla ได้ขึ้นก่อนก็โอเคนะครับ ทีนี้ผมจำเป็นต้องมีวางไฟด้วยนะครับ เพราะว่าเอ่อตอนนี้ไซลอสเนี่ยมันมีช่องว่างระหว่าง speed ระหว่าง kabilla กับเอ่อกับตัวมันอยู่นะครับ ซึ่งทีนี้ถ้าเกิดช่องว่างขึ้นแล้วเนี่ย สังเกตได้ว่าถ้าแบบมี priest ไฟมาด้วยอย่างเงี้ยฝั่งเขาก็จะกางโล่พอกางโล่เสร็จแล้วเรา combo เราก็จะจบเลยนะฮะ ก็เลยต้องมีแวมไฟมาช่วยเร่งมังกรไฟขึ้นมานะฮะ อ่ามาไซลอสก็พ่นเข้าไปตูมโอ้โห priest ไฟเหนียวมากนะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ใช้ใช้ Crow Hunt ไปนะครับ ลากกาไปปุ๊บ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 อืมก็ทีนี้พอศัตรูเริ่มเสียสมดุลไปแล้วเราก็สบายแล้วนะครับ ก็ลุยปกติ สบายสบายโอ้โหโดนลบบับติด stun ด้วยไม่เป็นไรนะครับ กระโดดเตะเข้าไปไซลอสก็พ่นเข้าไปนะครับ หน้าที่คือพ่นอย่างเดียว ค่อยๆเก็บไป ก็เน้นเร็วนะฮะ เน้นมาเร็วเคลมเร็วนะครับ ก็ถ้าเกิด combo พลาดก็กดยอมแพ้ได้เลยนะฮะอันนี้ อ่ะมา ก็ถ้าเป็นไปได้นะครับ ทีมที่อยากให้ใช้เนี่ยคือเป็นทีมที่พยายามที่จะแบบเอา speed บวกเข้ามาให้รวมๆเนี่ยมันเกินสักร้อยห้าสิบร้อยหกสิบแล้วกันนะครับ เพราะว่า อ่าเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่าง Arena กันอีกสักทีมหนึ่งนะครับ อ่าทีมนี้ก็ใช้โจ๊กลมในการทำ damage แล้วก็ใช้มีแกนในการช่วยดันทีมด้วยนะครับผมดูกัน kabilla สู้ๆพรึบนะครับ อ่าดันทีม มีแกนต่อเลยนะครับ เพิ่มแบบอ่าโจ๊กซาร์ตึงตึงตึงนะครับ ไม่ตาย ตัวไหนที่น่ากลัวบ้างอ่าตัวนี้น่ากลัวอาจฆ่าเราใน turn เดียวได้นะครับอ่าได้ extra turn นะครับ เก็บต่อเลยอ่าอีนุงแสงก็ได้นะครับ อ่านี่ก็คือคือโชคดีนะครับ ก็คือได้ extra มานะฮะ อ่ามีแกนปาขนต่อปุ๊บก็แรงใช้ได้นะครับ นี่จบไปแล้วนะครับ Arena เร็วๆนะฮะกับ kabilla นะฮะมาดูผลสรุปของ kabilla กันนะครับ โดยรวมแล้ว kabilla เป็น monster ที่ เหมาะกับการใช้ใน Arena และ guild war เป็นอย่างมากนะครับ อ่าแล้วก็เนื่องจากความสามารถของท่าสามของเธอนะครับท่า Alert เนี่ยสามารถดันเพื่อนทั้งทีม ได้ด้วยการเติมเกจ สามสิบเปอร์เซ็นต์และที่สำคัญตัวเธอเป็นตัวที่มี base speed เยอะที่สุดในเกมด้วยนะครับ ยิ่งเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เธอใช้คู่กับ rune Swift แล้วก็มีโอกาสที่จะ เริ่มต้นก่อนได้มากนะครับผม สาม สอง หนึ่ง มาดูบทสรุปของ kabilla กันนะครับสำหรับ kabilla เองเป็น monster ที่เหมาะอย่างมากในการใช้ใน Arena และ guild war นะครับผมส่วนอื่นๆนี่ผมไม่แนะนำนะ ทั้งแบบ Scenario Dungeon อะไรพวกนี้ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันใช้ยากอะเอาตัวอื่นดีกว่านะครับผมอ่า ด้วย base speed ที่เยอะที่สุดในเกมนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับทำให้เธอเหมาะอย่างมากในการใช้คู่กับ rune Swift แล้วก็เป็นตัวนำในการเปิดทำให้ทีมเนี่ยสามารถโจมตีและเปิดก่อนได้นะครับผม ก็ กิลไฮไลท์ของเธอนะครับถ้าสาม alert สามารถเติมเกจให้เพื่อนได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์แต่แรกเลยนะครับแล้วก็ช่วยลดโอกาสการโดนตีด้วย critical ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วย ซึ่งจะทำให้พวกสาย damage ทั้งหลายที่อัดตุ้มๆเข้ามาเนี่ยนะครับก็จะทำให้ทีมเราเนี่ยมีโอกาสตายน้อยลงนะครับผม อ่าก็ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ นอกจากนั้นเองถ้าเกิดสมมติเป็น turn ที่เธอไม่สามารถใช้ท่า alert ได้เนี่ย เธอก็ยังมีท่าที่มี base การโจมตีที่รุนแรงนะครับ อย่างเช่นท่า Rat Hunt เนี่ยเป็นท่าที่สนับสนุนทีมได้ค่อนข้างดีด้วย คือทำให้เกิดเกราะแตกสอง turn ด้วยนะครับเกราะแตกสอง turn เลยนะครับ ไม่เหมือนกับเจ้าสลัดน้ำที่ตีแล้วเกราะแตกแค่ turn เดียว base attack ของมันก็ค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะครับของท่านี้ แล้วก็ท่าที่สอง Crow Hunt นะครับ ในการที่เราเวลาที่เราแบบเป็นทีม speed อย่างเงี้ยเปิดมาแล้วก็จัดการศัตรูได้ตุ้มตามเลยนะครับศัตรูมักจะไม่เหลืออยู่ สี่ ตัวครบถ้วนนะครับ ก็ท่านี้เป็นท่าที่ดี ยิ่งศัตรูเหลืออยู่ตัวเดียวใช้ท่านี้ยิ่งแรงนะครับ ก็คือโจมตีไป สองถึงสี่ ครั้งเนี่ยโอกาสโดนเป้าเดียวเนี่ยถ้าเกิดว่าโดนเป้าเดียวเข้าไปนี่โหจุกเลยนะฮะ อ่า ก็โดยสรุปแล้วเป็นตัวที่ดีนะครับ ถ้าเกิดว่าเปิด Light Dark Scroll มาปั้นเลยเป็น monster สามดาวนะครับ skill ก็เติมง่ายนะครับ เพราะเป็น monster สามดาวนะครับ แล้วก็ใช้ฮาปี้เนี่ยแค่ สิบสี่ ตัวนะครับในการเติมให้เต็มนะครับ โดยเฉพาะท่าสามเนี่ยควรจะเต็มอย่างมากนะครับผม ข้อเสียของตัวนี้คืออะไรนะครับ ข้อเสียของตัวนี้คือมันใช้ประโยชน์ไม่ค่อยได้กับ Scenario Dungeon นะครับ Kairos Dungeon หอ Hard ไม่ค่อยแนะนำนะครับอ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดสมมติต่างว่าทีมศัตรูเนี่ยมันได้เปิดก่อนเนี่ยก็คือถ้า speed มันนำเจ้าตัวนี้ปุ๊บก็จบกันเลิกกันนะครับ ก็คิดว่าสำหรับเพื่อนๆที่เปิด Light Dark Scroll มาแล้วได้ตัวนี้ก็คือคงได้แนวการเล่นนะครับ ผมคิดว่ามันเป็นตัวที่เฮ้ยดีมากเลยนะ ยิ่งเหมาะกับ combo กับทีม เอ โอ อี ได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ทั้งนี้ก็คือว่าอย่าลืมไล่ speed ของเจ้าตัวที่ทำ เอ โอ อี ให้ตาม kabilla ให้ทันด้วย หรือว่าถ้าจะมีตัวเติมเกจต่อจากนั้นไป combo ก็ได้นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe นะครับ ผม subscribe อยู่มุมล่างขวานี้เลย หรือว่าจะกดข้างใต้วิดีโอก็ได้นะครับ เพื่อรับฟังข่าวสารดีๆจากเรา Two Noobs นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ